สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกม Re : Zero นะครับ INFINITY นะครับก็เป็นอีกภาคหนึ่ง นะครับผมสำหรับ ซีรีส์ของ Re : Zero นะครับก็อันนี้เป็นภาษาอะไรวะเนี่ย ญี่ปุ่นมั้ง นะครับกำลังโหลดกันเลยทีเดียวโอเค ไปหมดนี้ครับผมไม่รู้ยังไงนะครับไปลองเล่นกันดูก่อนนะครับนี่ เข้ามาแล้วจริงๆก็จะมีสอนนู่นนั่นนี่แหละนะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวไปมั่วกันนะครับผมซึ่ง ตรงนี้นะฮะ ลุยด่านนะครับผมมาที่น้องแรมกับแรมตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าใครดูอนิเมะก็จะแบบนะมันก็จะไล่มาตั้งแต่ เนื้อเรื่องนู่นจนถึงอันนี้ไม่รู้ถึงไหนนะ ช่างมันนะครับก็ต้องมีเลเวลด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับส่วนที่สองนี่ก็จะเป็นพวก ดันไว้หาของ นะครับอันนี้ก็จะเป็นปลด ล็อก อะไรต่างๆนะครับก็ ต้องมาดูเอา โอเคก็ไปที่การเล่นแบบนี้เลย ชึบก็กดเข้าไปนะครับเราก็ทำการเลือกนะครับจัดทีมเล็กน้อยนะครับผมก็ปุ๊บ สามารถเลือกตัวละครลงได้ในการจิ้ม นะครับหรือกดค้างนะครับสามารถเข้าไปอัปเกรดได้เลย นะครับ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อัพกรอบนะครับให้มันเก่งขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการน่าจะเป็นการเพิ่มดาวเนาะ นะอันนี้ผมมั่วนะก็ลองดูจากภาพนะ <laughs> ส่วนนี้เป็นการใส่ไอเทมนะครับ อยากใส่ไอเทมไหนล่ะ กดตรงนี้แล้วก็ใส่ เปิดไปไงความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นสามารถเข้ามาอัปเกรดได้ แบบนี้เลย แต่ก็ต้องมี อีกค่านี้นิดนึงนะครับผมนะ <coughs> โอเค นะครับ นี่คือการอัปเกรดตัวละครนะก่อนที่จะไปเล่นนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีหนึ่งโอเคมีอีกหนึ่งตัวครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับน่าจะเป็นการทดแทนกันนะครับก็นอกนั้นก็จะต้องปลดล็อก เรื่อยๆอันนี้คือการใส่ในเรื่องของเนี่ยฮะ ใส่แม่งให้หมด นะครับ เดี๋ยวคนอึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคใส่มั่วๆไปก่อน เอาเป็นว่าเนี่ยครับก็ เดี๋ยวนะ1 2 3นี่ใส่ไม่ได้หรอ ใส่ได้แค่2เลยเนี่ยคนนี้ อ๋อซ้ำ โอเคโอเค ทีนี้อันนี้อัปเกรดได้ด้วยนะเห็นไหมครับ อัปเกรดได้ด้วย อัพไปเลยนะครับอัปเกรดไม่พอครับอัพ max level ได้อีกนะครับผมซึ่งต้องใช้ ของที่มันเหมือนกันนะครับก็สามารถอัปเกรดได้ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยเป็นไง ปึ๊บนี่คือใส่ของก็เนี่ยครับเป็นการจัดทีมนะจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับในการเล่นตัวเกมครับผม มีในเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับมี auto ด้วยนะเนี่ยใครจะดูเนื้อเรื่องก็ได้ ถ้าอ่านออก <laughs> นี่ถึงตอนไหนวะเนี่ย นี่ก็มีตอบคำถามนู่นนั่นนี่ นะครับไม่รู้มีผลอะไรเปล่าเพราะส่วนใหญ่จะ skip นะสาย skip เดี๋ยวจะลองดู โอเคจบแล้ว
悪かったな。
มา
私に淑女なんて無理なんだよ。
โอเคมี auto ครับทางด้านซ้ายแล้วก็มีคูณ2แล้วก็อันนี้มันไม่รู้ว่าเป็นการเล่นรอบอะไรหรือเปล่า อาจจะเล่นเล่นวนซ้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมเป็นการ up level ไปเรื่อยๆนะครับก็ยังไม่ได้ลองนะ โอเคมาศัตรูเลเวล22นะครับก็จัดการครับผมโจมตีครับเลือก skill นะครับอันนี้น่าจะเป็นไม้ตายนะ นี่ นี่ หมุนกล้องหมุนกล้องอะไรแบบนี้ได้เลย นะครับ
やれラインハルト。
นี่ใช้ skill
これでおしまいよ。
นี่เป็นไง combo ครับผม นะฮะ นี่
現実
นี่
黙って見てられない。
นี่เป็นไงเรา
誰を怒らす。ちょっと思い知らせてやるのかしら。
ก็คือบาง skill นะมันจะใช้ท่าไอ้ตรงเนี้ย เรียกว่าผมเป็น mana แล้วกันมันใช้ mana รวม นะครับก็ต้องดูดีๆแล้วกันว่าจะ ใช้หรือจะไม่ใช้นะครับจบซะอย่างนั้น
さすがのベティ。なんだこの靴、
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับในการ
邪魔だけど。
ลุยด่านนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรจริงๆก็ แค่นี้ก็ได้นะครับประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไร แค่อัพตัวละครให้เก่งๆก็พอนะครับจบๆไปแค่นั้นเอง ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันอีกสักรอบนึงแล้วกันโอเคเขาสอนพอดีนะ มาใหม่ครับผม น่าจะเป็น arena ใช่ไหม arena แน่นอนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ โอเคเพิ่งมานะ
悪かったな。
มาครับผม
私に淑女なんて無理なんだよ。
ก็ไม่ต้องอะไรเยอะครับโอ้เล่นเองได้ด้วยนะโอเคถือว่าดี โจมตี จริงๆมันจะมีเลือกศัตรูด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเลือกว่าจะโจมตีตัวไหนก่อนนะครับกดตรงเนี้ย ด้านขวามือนะครับ เราก็เล่นตัวกลางก่อนเลยแล้วกัน
現実よ。
ปูมา
そこまで。
เปิดอันตีครับผมจะได้จบ <laughs> ไม่ใช่อันตีเปิดท่า3สิ
精霊の
นางเอกนะโอเคครับประมาณนี้ นะครับในการน่าจะเป็น arena นะนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีโหมดอื่นๆอีกนะเยอะแยะมากมายนะครับก็ใครเป็นแฟน Re : Zero ก็ลองเล่นดูนะครับผม อ่ะระบบอื่นๆมีอะไรกันบ้างนะอันนี้จะเป็นในเรื่องของ กาชาปองนะครับก็เลือกตัวได้เลยนะครับ เลือกแพ็กเกจได้เลยอันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะ ฟรีหนึ่งอันครับผมจัดมา การเปิดกาชาเกมนี้ฮะนี่เป็นอย่างนี้ ชวบ เป็นไง ประมาณนี้ เปิดดีครับมีของอ่ะ ได้ใครมาวะเนี่ย ไอ้ยะ โอเคแล้วนั่นก็เป็นเศษนะครับผมเปิดอีก ชุบ ตัวละครในเรื่องนั่นแหละนะแต่บางตัวก็จำไม่ได้
これは失礼いたし。
โอเค
てめえまだ。
ประมาณนี้ทีนี้ นี่เป็นแบบการ์ดใบนี้ up นะครับการ์ดใบนี้ up นี่มานี่ดีกว่าครับผมแรมเลมในชุด อะไรต่างๆเปิดได้ไหม เฮ้ยอันนี้มันลด 30% ว่ะ แต่ก็ไม่พออยู่ดีครับจริงๆใช้ 1,800 เล็มมา จัดมาลูก ชวบเขาให้เฮ้ยพี่คนนี้ไอ้จำชื่อไม่ได้แล้วลืม
わいは
リコリスと申します。
4 ดาวแน่นอนครับ
アネモネとも。
น้องคนเดิม
平太郎です。よろしく。
ไอ้ยะ
あみゅ、
ไอ้นี่มัน
やっと来たのに。
ชายปะวะ
あっちゃ。
อ่ะโอเค4 ดาวมา2นะครับก็ค่อนข้างถือว่าจะใช้ได้อยู่ โอเคไม่พอแล้วก็อันนี้เป็นร้านค้านะครับไม่มีอะไรมาก ให้เลือกสรร ลองดูเลยแล้วกัน นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกระชับปองนะครับผม โอเค <coughs> ทีนี้ด้านล่างนะมีอะไรกันบ้างนะครับมีตรงนี้ครับผมด้านซ้ายมือของ ที่เราจะไปดูด่านน่าจะเป็นกิจกรรม อะไรหรือเปล่า
お願いします。
มันเหมือนเป็นด่านๆเนาะเป็นด่านอีเวนต์มากกว่า นะครับดูแล้ว น่าจะเป็นอีเวนต์แหละนะครับของตอนนี้นะครับของเกมนะ แล้วก็มาแบบ ทำการมาซื้อของในอีเวนต์เนี่ยอย่างนี้ น่าจะเก็บอีเวนต์แล้วก็มาซื้อของนะครับ นี่เป็นด่าน อันนี้ไม่รู้ คืออะไร
お客様。
อันนี้ก็น่าจะเป็น achievement ภารกิจ ประมาณนี้อ่ะด้านล่างครับผม กาชาปองนะครับไล่มาเลยนะ ร้านค้าครับผม แล้วก็อันที่3มันคือการเข้าไปอัพตัวละครนะครับซึ่งก็กดเข้าไปให้ดูแล้วนะครับปุ๊บ อัพตัวละครก็ตรงนี้นะครับแล้วก็อัพได้เลย ส่วนอันนี้เรามีอะไรไหม เขาบอกว่ามีนะครับ ใช้ใบแบบนี้ได้เลยเหรอ ใช้ใบคนอื่นก็ได้นะ ลองดูครับ
デートの日は
นี่
花束を持っていきましょう。
เพิ่มความเก่งเข้าไปอีก มันก็ใช้3จบเลย มา
王になるにはまだまだ足りないけど、
นี่เพิ่มกรอบครับทำให้ตัวละครเก่งยิ่งขึ้น
私。
นะครับโอเคนะ อ่ะโอเคทีนี้อันนี้ครับผม มีของมาละ ใช่ไหมอันใหม่กดเข้าไปครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อไปแย่งคนอื่นอีก ปึ๊บใหม่ อันนี้สิไม่มี โอเคเรียบร้อยอันนี้ล่ะ อัปเกรดได้ก็กดค้างครับผม ไม่ใช่ค้างสิกดเฉยๆ <laughs> ก็อะไรทำนองนี้ อย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับก็ อัปเกรดง่ายๆนะครับ CV คืออะไร
あなたたちこんなところで。
เป็นคำพูด
そこまでよ。悪事ならもう本当に、受け取ってない。
อาจจะต้องมีปลดล็อกนิดนึง นะฮะน่าจะต้องมีปลดล็อกแหละ
もしラムに戦闘能力を期待しているのなら。
นี่เห็นไหม แล้วก็มีประวัติบอกอ่ะประมาณนี้ครับผม ส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรอาจจะเป็น ให้ดูมั้งว่าเรามี <clears throat> ตัวละครตัวไหนบ้างทั้งหมดอะไรบ้าง นะครับโอเคประมาณนี้อันนี้ก็แค่ดูการ์ดนะครับแล้วก็จัดทีมนะครับต่อมาครับ เป็นในเรื่องของอันนี้อะไรวะเนี่ย กดเข้าไป ปึ๊บอันนี้เหมือนจะเป็นโบนัสเหรอ จิ้มจิ้ม เอาตัวละครไปลุยได้นะครับเดี๋ยวดูแล้วไป ลุย โอเคเอาใหม่ นี่ ลุย นะครับก็รอเวลาน่าจะมารับรางวัลได้ อันนี้เหมือนกันไหม เดินไปไทำอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้นะครับ มันต้องมีแอปเปิลอันนี้ห้องครัว น้องเลมแรมครับผม อ๋อขาย อันนี้ขายไม่มีอะไร อันนี้ทำอาหารนะฮะ ถ้ามีวัตถุดิบก็น่าจะทำได้ ใช่ไหม อียะ โอเค ก็คงจะไว้บัฟเบิบหรือ อะไรต่างๆนะ <laughs> ในการทำอาหารตรงนี้ นะครับ โอเค ต่อมาครับผมเป็น โอเค ก็อันเดิมนะครับ เข้ามาดู พวกน้องๆตัวละครนะครับ นี่ คุณขาดเบอร์ไหนบ้างนะครับ เข้ามาคล้ายๆเหมือนแกลเลอรี่ นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ เนื้อเรื่องเหรอ หรือยังไง อ๋อ รูปภาพ ก็มีสะสมด้วยนะฮะ โอเค ต่อมาครับเป็นกระเป๋าเรา เนาะก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากของ อ่ะ รูปนี้ สีแดงๆนี้คืออะไรผมไม่รู้ครับ เขาให้วนๆ ไม่รู้จริง ให้ของขวัญแน่เลย <coughs> กดไม่ได้ด้วย ลิงก์กับใครได้ไหม อ๋อ มันจะมีเหมือนลิงก์กันไหม โอเคครับ ช่างมันงง อ่ะ กดเข้ามาครับ สามารถเลือกตัวละคร อ๋อมีคนนี้ด้วยเหรอ ไอ้นี่มันตัวร้ายนะเนี่ย นอกนั้นยังไม่ปลดล็อกเลย เราคนนี้ของเอมิเลีย ใช่ไหม อ๋อ มี costume ด้วย อ๋อ ใครมี costume มีไหมเราอะ นี่ไง โอเค ก็อาจจะต้อง เปิดให้ได้ตัวละครในหลายๆ ในหลายๆนี่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ในหลายๆ ช่างมันเถอะ วนๆคืออะไรอยากรู้ อันนี้คือให้ของขวัญนะผม อ่ะ ทำอาหารให้ของขวัญสินะเนี่ย ให้ยังไงล่ะเฮ้ย อ๋อ คนนี้มีหัวใจว่ะ
どうもありがとう。
ให้ไปก่อน
うん。うん。
อ่ะ ก็เป็นว่าถ้าจะคุ้มทุนที่สุดก็คือ
どうもありがとう。
อันเนี้ยนะฮะ คุ้มทุนที่สุดก็คือ ให้ของที่มีหัวใจ แล้วก็ วนแบบนี้ อ๋อ มันต้องวน
こんなことしちゃダメ。
วนแล้ว อันนี้เขา damage แล้วนะ วนนะหลายๆรอบ นี่ถ้าปลดล็อกก็น่าจะมีปลดล็อกอะไรสักอย่าง แน่นอนเลย เฮ้ยนี่ใครอ่ะ หรือคนเดียวกันเหรอ <laughs> โอเค น่าจะหมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการ เข้ามา ให้รางวัลของขวัญตัวละครที่เราอยากจะให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นภารกิจ รายวันรายสัปดาห์ชัวร์ ชัวร์ประ นะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเคมันให้ทำภารกิจนี่หว่า โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น อีเวนต์ต่างๆนะครับณตอนนี้อันนี้น่าจะเป็นอันดับเนาะเข้าไปดูได้ไหม อ๋อเลเวล5 ดาวกันเลยทีเดียว โอเคครับประมาณนี้ อันนี้ล่ะ อ๋อเขาเรียกว่าไอ้นี่ อ่านไม่ออกนะมั่วๆไป ตอบคำถามเผื่อจะได้รับไอ้นี่เพชร โอเคประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็มีพวก ตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะใส่พวกรหัสเอาของรางวัลเนาะ
受け取ってない報酬があるみたいよ。
โอเคเพิ่มเพื่อนเกมนี้ล่ะ นี่รูปคน วิธีเพิ่มเพื่อนก็น่าจะประมาณ นี่เพิ่มได้เลยแล้วก็พิมพ์ชื่อดีเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเกมนี้ เปลี่ยนรูปได้ด้วย อะไรประมาณนี้ ก็ใส่ไปฮะ ไม่มีอะไรมาก โอเค ไว้เท่ๆ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Re Zero ใครเป็นแฟนๆก็จัดไปนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับผม ไปละ เจอกันครับ
受け取ってない。